ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เมื่อเดือนก่อนโน้นผมได้กราบเรียนว่า จะนำของแปลกๆใหม่ๆมาเสนอ แต่วันนี้ไม่ได้ใหม่หรอกครับเก่าหนักไปอีก ก่อนโน้น ผมได้เคยนำเสนอ เรื่องโนราโรงครู โนราโรงครูนะครับ ใช้ในพิธีแก้บนก็เรียกว่าเข้าโรงครูตัดจุกโนราก็เข้าโรงครู ผูกผ้าหรือครอบเสิร์ชก็เข้าโรงครู ผมได้เคยกราบเรียนเมื่อนานมาแล้วนะครับ ในการรำโรงครูนั้นจะมีอยู่สามวัน คือวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ โดยเฉพาะในวันพฤหัสนั้นตอนเช้า ชุมนุมครูชุมนุมเทวดาเสร็จ ก็ จะรำสิบสองกำพลัด แล้วเล่นสิบสองบท สิบสองกำพลัดนะครับก็มีกำพลัด คุณเอ๋ยคุณครูกำพลัดครูสอนกำพลัดสอนรำกำพลัดประถมกำพลัดแม่ลูกอ่อนกำพลัดชายชายกำพลัดขี้นอนเยอะรวมแล้วสิบสองกำพลัด สิบสองกำพลัดก็คือบทรำสิบสองบท พอเล่นสิบรำสิบสองกำพลัดเสร็จ เล่นสิบสองบท ผู้ที่รำสิบสองกำพลัดตัวยืนก็คือโนราใหญ่ กับ ลูกศิษย์สี่ห้าคน มาเล่นสิบสองกำพลัดเสร็จนะครับเริ่มตั้งแต่เช้าเก้าโมงกว่าจะเสร็จนู่น บ่ายโมงนู่น เสร็จแล้วก็จะต่อด้วยสิบสองบท นะครับ ไม่ว่าจะรำจะทำพิธีผูกผ้าหรือครอบเสิร์ชก็ตามหรือว่าจะแก้บนธรรมดาก็ตามหรือว่า ตัดจุกโนราก็ตาม ในวันพฤหัส โนราต้องรำสิบสองกำพลัดเล่นสิบสองบทไม่ใช่รำสิบสองท่าดังที่กรมศิลป์ก็ว่าหรอกครับกรมศิลป์ก็บอกว่า พิธีผูกผ้าหรือพิธีครอบโนรานั้น พอรำ สิบสองพอพิธีพอครอบเสร็จโนราโนรารำสิบสองท่าไม่ใช่หรอกครับ ต้องรำสิบสองกำพลัดแล้วมาแสดงสิบสองบทในสิบสองบทนะครับก็มี การแสดงสิบสองเรื่องนั่นเองคือเรื่องนางมโนราเรื่องพระรถเรื่องลักษณาวงศ์เรื่องโคบุตรเรื่องสังทองเรื่องราราเรื่องดาราวงศ์เรื่องพระอภัยมณีเรื่องจันทโครบ เรื่องสินนุราชเรื่องสังสินชัยเรื่องมณีพิชัยสุดท้ายโดยเรื่องไกรทองนะครับในผู้แสดงในวันนี้นะครับที่ผมว่าเก่านะครับผมไปเชิญนาลั่น ผมเรียกนาแหละครับ คือโนราลั่นเพชรสุข เมื่อสักสามสิบสี่สิบปีก่อนนะครับแถวพัทลุงหรือแถวใกล้ๆแถวใกล้เคียงขึ้นชื่อโนราลั่นเลน้อย กับโนราเลื่อนทะเลน้อย สองคนเป็นญาติกัน ได้ยินโนราลั่นเลน้อยทุกคนก็รู้ว่ารำดี วันนี้นาลั่นเจ็ดสิบหกปีแล้วครับเล่นสิบสองบทอ๋อสิบสองบทนะครับสิบสองกำพลัดนายกนายกรำไปแล้ว แล้วผู้ที่เป็นพลาน รำกันสองคนนะครับคือตัวนายโรงกับพลานพลานคือน้องชายของนาลั่นได้แก่โนราล่องนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญชมนาลั่นหรือโนราลั่นเลน้อย เล่นสิบสองบทหรือแสดงสิบสองบทครับ
ว่าผมนังว่าผม ว่านาว่านาตาวา ว่าคุณเอ๋ย หน้าโพหน้าคุณครูเหมือนกว้างแม่น้ำและพระคงคา วรินรินใจ พระคุณทานก็ไล่มายังไม่รู้สิ้นรู้สุดแม่นา ว่าสิบนิ้วลูกใจโย โยกขึ้นตำเนินสารเดินถึงคุณพระพุทธ เมื่อยังไม่รู้สิ้นแม่นา ไม่รู้สิ้นรู้สุดไหว้พระจะก่อนต่อสวดมนต์ ลุงนางไหว้พระพุทธ แล้วไหว้พระตั้งเจ้า ว่าอีกตั้งพระทรงเจ้าโยกไหว้ใจกล่าวใจป้อม อากลูกรำน้อยให้ดี ไอ้มีคนเขารัก หน้าเมหน้าก็รักถ้ายึดปักก็ดีก็มีคนชม ลูกโยกวายใส่ขา ว่าคุณอาใส่ผมลูกไว้บังคมไปทุกราตรี ว่าโอ อย่าจะก็จะเด็กเรื่องในเบื้องบทไม่นะ แสดงเรื่องตำเบืองบท ไอ้ครบกำหนดสิบร้องตามทำนองสา ว่าเอาถึงเจ้ามาโนรา ว่านะเจ้าแม่ โดยบุพเพนิพาตวาสนาตัวดิฉันก็นามมาก่อนชื่อว่าเจ้ามโนรานะคะ <coughs> เจ้ามโนรานี่ก็เป็นธิดาของท้าวอุทุมพร แม่ของฉันชื่อว่าเกษณีอยู่เมืองไกรลาต่างโน้นกับไกลมากจากที่นี่ ตัวดิฉันก็มีพี่น้องด้วยกันเจ็ดคนค่ะคือรวมทองกันมา คือปีพิมพ์ปีพัดปีสีจุลัดปีปัจจดาปีจันจุลีปีสีจุลาตัวดิฉันนี่เป็นคนทุตองเพื่อนชื่อว่าเจ้ามโนรานะคะ แล้วไล่เดือนไล่ปีมาแล้ว พระบิดาท่านก็ ให้จัง ที่ปราณีตทำปีกทำห้างไกลๆกับมา ยุ่งท้องงั้นเลยค่ะแล้วก็ตัวดิฉันทั้งเจ็ดคนนี่ก็ทอดปีกทอดนางกันแล้วก็ได้บินจากเมืองไกรลาด ไปเที่ยวในป่าหิมพานต์มาเป็นเวลาไล่กลางไล่วนมาแล้ว แต่วันก่อนตัวดิฉันทั้งเจ็ดคนก็ได้ไปพบซาลูกนึงชื่อว่าซาโนตัดค่ะ ตัวดิฉันก็เคยมาบ่อยๆโดยโดยผีนี่พอมาค่ะนี่พอนี่แม่มา ทุกๆเจ็ดวันต่อครั้ง ซานี่เป็นซาที่สบายมากค่ะ น้ำใสสะอาดมีดอกประทุมต่างๆชนิดและดอกไม้ก็รุ่มรื่นรอบขอบซา แต่ก็ เมื่อไม่กี่เดือนมานี้นะคะตัวดิฉันตั้งเจ็ดคนก่อนนี้พอนี่แม่มาลงในป่าหิมพานต์มาซาซุ้มคงคาโดยกันตั้งเจ็ดคนพี่น้องพระเอิญตัวดิฉันก็ได้ติดบ่วงของนายพรานนายพรานก็พาตัวดิฉันมาสู่เมืองปราจีรุต แล้วก็เดี๋ยวนี้ตัวดิฉันก็เป็นอัครพระมเหสีของ พระศรีสุทนมาเป็นเวลานานพอสมควร แต่เมื่อไม่กี่ราตรีมานี้นะคะ พระบิดา ซึ่งเป็นคุณพ่อของพระศรีสุทนท่านก็ ทรงสุบิตนิมิตควันว่าสายของทานนั้นทะลัก ออกจากตองของทาน แล้วก็มาวินโรบเจ็ดปราเจ็ดเจ็ดโรบปราสาทของบ่อ แล้วก็ทานก็ตัดใจง่ายโหนล่วงมาทำนายทายทักว่าความฝันของทานนั้น จะชั่วดี อย่างหนึ่งอย่างไร แล้วก็โอ้ล่วงก็มาทำนายทายทักว่า บ้านเมืองของคุณปีประที่สุต้นนี้ จะเกิดกุลียุคหรือเกิดเป็นกล้วยไปเลยกันกินบ้านพลานเมืองราษฎรทั้งหลายจะมีความทุกข์ทรมาน แล้วเขาจะเอาตัวดิฉันนี่นะครับเจ้ามโนรา ไปบูชายัน บูชายันนั่นคือเผาตั้งเป็นเผื่อบวงสรวงเทพเจ้าและอารักษ์ศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในเมืองประเทศทุตน แล้วก็เมืองก็จะสะดวกโครายง่ายจาก ถูกจากโรคโรคภัยไข้เจ็บประชาชนก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ตัวดิฉันเจ้ามโนรานี่ก็ถูกเลือกเกินนะครับว่าเหตุไฉนตัวเขาจะเอาตัวดิฉันไปบูชา พระเพลิงให้ตั้งเป็นเพื่อจะให้บ้านเมืองก็มีความสงบสุขไอ้เรื่องนี้ คงจะมีเบื้องล่างเบื้องหน้าอยู่ในนอนครับเพราะว่าโอ้นล่วงนั้น เป็นพ่อของเจ้ากาหลง เจ้ากาหลงก็เคยลงเลยลงลืมกับพระที่รู้ทนนี่มานานแล้วครับตัวดิฉันนี่ก็กลุ้มใจเหลือเกินอดวายนิ่งวาย ทำจะได้น้อยเจ้ามโนรานี่นะ เอาเถอะ ถึงอย่างนั้นอย่างใดเจ้ามโนราจะไม่โค้ยอมตาย เนื่องจาก ไม่ได้เห็นหน้าพระที่รู้ตนตัวดิฉันจะมีนโยบายอย่างเด็ดขาดเพราะว่าวันก่อนปีข้างของตัวดิฉันในฝากไว้กับคุณแม่คือพระมารดาของพระที่รู้ตนจะขึ้นไปบอกกล่าวลาตานว่าตัวดิฉันมโนรานี่ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเลยครับ จะยอมยอมตายเพื่อบ้านเมืองของพระที่รู้ตนและจะโก้ปีโก้ห้างจากตานมา จะโลกโลนว่าให้ฐานเปิดจาก สักเจ็ดตับเพื่อให้เทโวเทวดาเห็นฐานก็คงจะเชื่อแน่นอน แต่เมื่อประมาณดาลงเลยหรือเชื่อว่าเป็นความจริงแล้วตัวดิฉันโรนรำจนประมาณดาลงเลยลงลืมไปตัวดิฉันจะบินออกจาก ไปตั้งจองจากเจ็ดตับนั้นไปเมืองไกลลาตัวดิฉันก็จะปลอดภัยเป็นแน่นอนแต่นึก จิตนึกใจนึกว่าพระที่รู้ตน คงจะไม่รู้ว่าเจ้ามโนรานี่หน้าตาโนเดียวนี้ถ้าเชื่อมันไม่ได้ เจ้ามโนราจะขึ้นไปหาแม่ผัวตัวดิฉันจะไปโอนวนก็ปีก็ห้างชายไม่ได้วันร้ายขึ้นมาหลดอ่าเออกันแล้ว <coughs> เลตาปิชาจา โนราปิชาจา เมื่อปรึกตาจารย์เขาจะเอา โอ้เจ้าไปเฝ้าไฟ ไป ล่อลอกว่าไปบอกเธอเจ้าหาแม่ ว่า เดี๋ยวนี้เจ้ามโนราก็มาถึงหน้าองค์พระมารดาแล้วจะเชื่อนยาก็ไม่ได้จะขึ้นไปกราบพระมารดา เออทราบเป็นเด็กนู้จะไหว้พระมารดานะคะ เออพระมารดากะเจ้ามโนราไหว้กะ
โอ้สวัสดีลูกโนรา
จ้า
ขึ้นมาซอยลูกป่านี้เร็วนี่ลูก
โอ้นั่นเลยกะ
นั่นเลย
ไอ้เรื่องเอ่อนั่นพระมารดายังไม่รู้เลยกะเรื่อง อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นกะ
รู้แล้วแต่แม่ไม่รู้ทำหรือลูกเป็นว่าโอนทำลายตายตักเรื่องนี้แม่ว่าก็จะคงเป็นมีมีเบื้องหลังอยู่มั่งลูกโนรา
โอ้พระมารดา จะรู้บางไหมล่ะกะ
โอ้ยการล้นมันเป็นลูกของตาโอน
โอ
เข้าใจ้ไหมอ่ะ
และและพระมารดาก็กลัวว่าตาโอนจะทำนายตายทักเรื่อง
เรื่องเท็จนั่นเอง
โอ้
นั่นเองซึ่ง
ก็จะเอาตัวดิฉันอ่าพระองค์ต่างเป็นที่พระมารดากะ
นี่มโนราแม่ก็ไม่รู้ต่ำปลื้อแล้ว
และพระมารดาเคยไปก็โรงมังไม้ล่ะครับ
ก็โรงแล้วเป็นกรรมประกาศทิศที่เดียวโนรา
โอ้นั่นเลยครับ
นั่นเลย
โอ้ โอ้เถอะถ้าอย่างนั้นมโนรานี่ตัดสินใจแน่วแน่แล้วค่ะ
ตัดสินใจว่าปลื้อโนราบอกแม่ที่ลูก
ตัดสินใจว่า ตัวดิฉัน จะขอยอมชีวิตค่ะเนื่องจาก ให้ประชาชนของคุณบีในเมืองของคุณบีประสิทธิ์ทุตนทุตนนี่อยู่เย็นเป็นสุข เพื่อจะโดโครายของบ้านเมืองตัวดิฉันยอม ให้เขา เผาทั้งเป็นคือว่าบูชายันค่ะ
โอ้อย่างนั้นโนรา
นั่นแหละค่ะ
ไม่ได้ลูก
ทำไม
เนี่ยตัดสินใจแบบนั้นไม่ได้
ทำไมปนันก็ประชาชนเดือดร้อนกันรู้ถึงประเทศรู้ต้นก็ ก็มันเดือดร้อนกันไปหมดค่ะ
เรื่องนี้ก็จริงอยู่เหมือนกันโนราแต่แม่พยายามขึ้นไปโอนวอนว่าอย่าทำโทษโนราเลยปิดแล้วก็ เอามันปิดไปเป็นธรรมดาพวกก็ของเจ้าก็ไม่อยู่ นี่แหละบางทีพวกของเจ้ากลับมาแล้วจะต้องว่าแม่ย่ำย่ำเย่เย่
ก็ จะ คัดข้องต่อคำประกาศของคุณพ่อไม่ได้ค่ะจะคัดนโยบายของท่านไม่ได้ตัวดิฉันก็ยอมตายค่ะเนื่องจากให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขตัวดิฉันอยากโก้ปีโก้ห้างตัวปีกว่ากว่ากับประมาณดามวันก่อนค่ะ
นั่นแหละ โอ้ว่าเจ้าจะเอาปีของฮะ
นั่นแหละค่ะเลยจะโรนรำให้ประมาณดาดูนะประมาณดาเปิดจากสักเจ็ดตับเพื่อให้เทวเทวดาเจ้าก็ได้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อเจ้ามโนราจะตายไปก็ไม่เชื่อได้ชีวิตค่ะ
ไอ้นั่นก็จริงโนราเทียมเจ้าเข้ามาอยู่ในเมืองของแม่นี่แม่ไม่เคยเห็นเจ้าคนรำขับโรงเลยนะปีข้างของเจ้าก็ยังอยู่แม่เก็บดับไว้เรียบร้อย
โอถึงอนุญาตให้เจ้ามโนราแต่ก็และประมาณดาตั้งอกตั้งใจ
เมียนี่ลูกโนราโนราปีข้างของเจ้ากระลูกคนรำ
ตั้งตาดูให้ดีนะครับ
ให้ให้ให้แม่ดูสักครั้งเถิดโนรา
และประมาณดาเปิดจากสักเจ็ดตับค่ะ
เอ็นดูแม่นะ นั่นแม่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 ตั้งไอ้ข้าชายก็ไปเปิดตับเปิดเปิดจากเปิดจากเร็วเร็วมาเล่นโนรารำมากันตะมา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 วันนี้แหละนุกกันสักที
โอ้แม่ปีข้างของฉันก็ ดูว่า รายไปมากค่ะ
ไอ้แม่นี่เก็บดีไว้เร็วเออโนราเออ
แต่เด็ด ตัวฉันก็จะได้โทษปีกโทษห้างเราเจอประมาณดาดูให้เต็มอกเต็มใจนะคะให้เต็มให้เต็มตานะคะ
แม่น่าดูโนราเออแม่ นั่นเลยโนรารำให้แม่ดูสักครั้งลูกเออ
เมื่อครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
นั่นแหละ
เจ้ามโนรารำเลยก็เจ้ามโนรา จะลาตายด้วยค่ะ
อย่างนั้นแล้ว
นั่นแหละเพราะว่าซึ่งครั้งสุดท้ายประมาณดาเขาเขาจะเอาฉันไปบูชายันค่ะ
ก็อย่าเจ้าท่านอย่าเจ้าโนรารำรำให้แม่เลย
เอา
นั่นเลย
แล้วรถปีกรถนางอาจจะลำแม่
อะไรแล้วนี่ลูกโนรา อืม โอ้เราเออโอ้โห อืม อืม โอเค นั่นแหละแม่เรียกลูกโนรา ไม่พูดไปไม่พูดแล้วมามา ฉันจะดูว่าประมาณได้นี่ค่ะ นั่นนั่นนั่นแม่กลมแล้วลูกโนรา ดูดีเลยนะ นั่นโนราแม่แน่อยู่แล้วลูก
ได้อ้างปีกลีกนี่และมีบัวไปสู้เวียงเจยไกลลาดและพระชาตินา
เรื่องเลยไปลาและประสาทนาเรื่องเลยไปลา
ปราสาทนางแม่ปราสาทนางสู้เวียงใจใจลาดแหลกปราสาทนาง
ถ้ากล่าวถึงพระโรดบทรำ นายเอ้ยมาทำบริกไพร
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่พอเป็นตัวอย่างนะครับการเล่นสิบสองบท ในพิธีครอบโนราหรือโนราเรียกว่าผูกผ้า วันพฤหัส ตอนเช้าประมาณเก้านาฬิกาหรือตามฤกษ์นะครับ พอครอบเสร็จโนราต้องเล่นสิบสองกำพลัด รำสิบสองกำพลัดแล้วเล่นสิบสองบทแต่ละบทที่แสดงนะครับ